สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาพาทำอ่อมเครื่องในไก่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อ้อมขอไปซื้อของก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เติมน้ำลงไปในกระทะแบบนี้ค่ะ กระทะสู้ชีวิตของพี่อ้อมนะคะ หลังจากนั้นค่ะตำพริกหอมกระเทียมพอหยาบๆแบบนี้นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ตักใส่เข้าไปในกระทะได้เลยแบบนี้นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หัวข่าค่ะ ตะไคร้เราก็ทุบแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่เลยใส่เข้าไปเลย สูตรเด็ดตัวนี้พี่อ้อมก็จะเพิ่มมะขามเปียกเข้าไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเครื่องในไก่กันค่ะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำแบบนี้เลย วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้2พวงนะคะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องในไก่เข้าไปได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝารอให้เครื่องในไก่สุกนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เมื่อเครื่องในไก่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ ก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ นี่สูตรเด็ดเลยนะคะ เป็นน้ำปลาร้านะคะ เพื่อเพิ่มความนัวค่ะ นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป2ช้อนแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ใส่ผักเยอะๆเลย แล้วคนแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่นะคะ ตักใส่ชามได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ รสชาติก็จะหอมข้าวคั่วนัวปลาร้าหอมผักชีลาวแบบนี้นะคะ กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ